เช
나만 정 색 가려 새침한 척 이젠 지 쳐 나
็ด เช็ดอย่างเท่เลย
귀찮아
อือหือ
매일 뭐 해 어디야 밥은 잘 자 baby 자 기 여보 보고 싶 어
เช็ดเช็ดเช็ดอย่างเท่ งบแปดสิบบาทก็เท่ได้นะครับ
다 부질없어
โอเค
You got me like
สวยว่ะ สวยว่ะ
이건 아무 감정 없는 love story.
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องจักริน J-K R นะครับท่านผู้ชม เนี่ยวันนี้ก็อยู่กับน้องหนิมเหมือนเดิมนะ เออ ขออภัยในฉากหลังด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะ มา ใส่ อะไรเนี่ย โฟกัสดิ โฟกัสดิ ครับ โอเคครับ ก็จะมาใส่สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ตอนนี้ราคา แพงโคตรๆนะครับ แปดสิบบาท สำหรับผมว่าแพงแล้วนะ แพงนะผมว่าเออ นะ นี่ นี่ก็คือสวิตช์ตัวเก่านะครับ นี่ โอ้โหยังเละเลย เกินเกินนี่ ใส่ด้วยกันได้นะครับ โอเค วิธีใส่ก็ไม่ยากนะ ก็แค่งัด แค่แงะออกเนี่ย แงะตรงนี้ออก ก็ได้แหละ โอเค เข้ากันเป๊ะได้ ได้เป๊ะๆเลย โอเค เราจะทำการ งัดแงะก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค let's go โอเคครับ ถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะสกปรกเละๆนิดนึงนะ เออ นี่ เราแค่บีบตัวนี้ออก นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบีบก่อน จึ๊บ ไอ้ไม่ได้วะ ไม่เดียวได้ไม่ได้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่ได้วะ เออเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ โอเคครับพอถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็สามารถเสียบ สวิตช์ไฟผ่าหมากเราได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปเอาก่อน วะ นี่เอง มา นี่นะ นี่มันเหมือนกันเปล่าวะ นี่ก็จะคล้ายๆกันนะ แต่มันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่ จะมีตัวนี้ของเดิมนะ ตัวนี้ของไฟผ่าหมาก โอเค น่าจะใส่กันได้อยู่มั้ง โอเค ลองไปใส่กันดู เดี๋ยววางก่อน โอเค โอ้ยใส่มือเดียวไม่ได้อีกบาทนี่ โอเคครับ ผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ โอเคเรามาทดสอบกันดูดีกว่า นี่ฟิบ นี่ไมค์ดิจิตอลนะเท่เปล่าเท่เปล่า โอเคครับ ซ้ายนี่ไฟปกตินะ เอไฟหลัง เช็ด เช็ดไฟหน้าดิไฟหน้าดิ เออออกอยู่ออกอยู่ แล้วลองไฟผ่าหมากดิ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไฟผ่าหมากดีกว่า ทางขวาก่อน มันติดเปล่า ติดอยู่นะ ติดอยู่นะข้างหน้าติดอยู่นะ ข้างหลังก็ติดนะโอเค เรามาลองไฟไฟผ่าหมากดิ เดี๋ยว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  ปิดไมค์ก่อน หนึ่ง นะครับมันจะเป็นทางซ้ายก่อนแล้วก็ไปทางขวานะครับปึ๊บ เช็ด เช็ดอย่างเท่เลย อือหือ เช็ดเช็ดเช็ดอย่างเท่งบแปดสิบบาทก็เท่ได้นะครับ โอเค สวยว่ะสวยว่ะ เยี่ยมไปเลย นี่เท่ว่ะ โอเคครับเราจะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ผมจะไปพาไปถ่ายข้างนอกนะตอนมืดๆมันจะสวย หรือเปล่านะ โอเคตัดไป โอเคครับก็อยู่นอกบ้านแล้วนะครับจังหวะนี้ นี่ เราก็จะมาลอง ไฟผ่าหมากดูนะครับนี่ ติ๊ก ติ๊กโอเคเช็ด ไหนไหนดูดิดูดิ เช็ด ไหนสวยเปล่า ก็สวยนะ เช็ดไฟผ่าหมากอย่างแจ่มเลยอะ ยังแจ่มเลยครับท่านผู้ชม นี่ สุดยอดไปเลย นะ นี่สุดยอดไปเลย โอเคเดี๋ยวขอดับไปแสบตา โอเค ใครที่ชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับท่านผู้ชม อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถเม้น ด้านล่างด้วยได้นะครับอืม โอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ